แบมโดนล้อเยอะมากทุกคนแบมโดนล้อเรื่องแม่เยอะมากว่าแบบแม่หน้าประหลาดเออหน้าแม่ไม่สวยหน้าแม่แบบคนกลัวอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เคยอายเลย
เมาฉ่ำยำบันเทิง
แบบไม่เคยอายเลยไม่เคยอายเลยถึงตอนเด็กนะแบมโดนล้อเยอะมากทุกคนแบมโดนล้อเรื่องแม่เยอะมากว่าแบบแม่หน้าประหลาดแม่เป็นอะไรเงี้ยแม่แบบเออคือตอนเด็กๆอ่ะถ้าเด็กๆเลยตอนประถมอ่ะแบมจะไม่ค่อยมีเพื่อนเพราะว่าเพื่อนก็จะบอกว่าเออทำไมหน้าแม่เป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยเออแต่มันก็ไม่เคยแคร์แบมก็ไม่เคยแคร์อะไรเลยแบมก็สุดท้ายมาคนที่อยู่ข้างแบมก็คือแม่ <laughs> ไม่ต้องร้อง
ตัวนั้นเนาะห่อให้
ดีใจไงดีใจแล้วมันเคยมีครั้งหนึ่งที่แม่มาถามแบมว่าอยากให้แม่ไปรับที่โรงเรียนไหมถ้าไม่อยากให้แม่ไปถ้าอายเพื่อนนะแม่จะให้พี่ไปรับแบบว่าก็ไม่คิดว่าแม่จะคิดอย่างนั้นเพราะแบมไม่เคยทำให้แม่รู้สึกว่าแบมเคยทำให้แม่รู้สึกไหมว่าแบมไม่อยากให้แม่ไปเจอเพื่อนแบมอะ
ไม่แบมไม่ทำแต่ว่าคนที่โรงเรียนเขามองหน้าแม่ไงก็แม่ก็รู้สึกกลัวแบมอายไงแม่ก็เลยถามแต่แบมแบมก็บอกแบมไม่ได้อายคือแม่ก็ดีใจก็คือก็ร้องไห้
คือแบมก็ไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยทุกคนแบมไม่เคยทำให้แม่รู้สึกว่าแม่เป็นเป็นเป็นปมของแม่ว่าแบบเออหน้าแม่ไม่สวยหน้าแม่แบบคนกลัวอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเอาอะไรไปใส่อย่างนั้นเลยถึงแบมจะโดนเจอมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายมันก็เขาก็เป็นผู้ใหญ่เขาก็คงรู้แหละว่ามันเป็นอะไรยังไงเขาก็มาถามว่าเป็นคำถามที่แบบรู้สึกว่าเออทำไมทำไมแม่ถึงแม่ถึงคิดอย่างนั้นอะไรเงี้ยเป็นเพราะเราเหรออะไรเงี้ยแม่ก็บอกว่าไม่เอาถ้าเขาใครอยากคิดยังไงก็ปล่อยให้เขาไปแบบอยากให้แม่ไปรับอะไรเงี้ย
แล้วก็แบมก็บอกว่าเขาไม่คบก็ไม่เป็นไรแม่ก็คือแม่ของแบมอันเนี้ยก็คือแม่ก็คือร้องไห้เลยแบบก็ดีใจที่ลูกไม่ได้คิดแบบนั้นไงแต่ก็กลัวลูกอายเพื่อนนั่นแหละ
ก็น่ารักออกหน้าอย่างงี้ก็เหมือนหมีภูดี
อืม
<laughs>
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ